เอานะเราจะเล่นเด็กเหลืองแบบรวดเร็วกันเลยนะพี่ปัง โอเคไป เดี๋ยวไปเอาขวดนมให้น้องก่อน ไปดูขวดนมสิ โอเคเจอแล้วไป เลยเอากินนมซะ โอเคเอาน้องไปขี้ก่อน
ใช่
เอาน้องเอาน้องไปขี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ น้องใจเพื่อไปเกิด
ไม่เป็นไรเราก็ไปขี้ไงเนี่ยแล้วก็ ไปเอาแพมเพิร์สก่อน ไปแพมเพิร์ส เอา
น้องใช่ค่ะจ้ะ
เอาหนีใส่ให้น้องเลยนะ
โอ๊ยกัดนิ้ว
เดี๋ยวจะได้เอาน้องไปนอนต่อ
ให้กัดนิ้ว
ไปไปไปเอาน้องไปนอน
พอ
ขา
กัดนิ้ว
เอาอย่าไปกัดนิ้วสิ เนี่ยอ่ะเอาน้องไปนอนนะ
กัด
โอเค อุ้ย อ่านหนังสือ
น่า
อ่านหนังสือให้น้องฟังก่อนนะ
ฮะ
เราเราจะอ่านแบบรวดเดียวจบเลยนะโอเคปะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ คืออะไร
อันไหนอะ
อ่า
เราหลับแล้ว โอเคโอเคแล้วเราจะ ไปดูโซฟากันดีกว่า
อือหือ
ไปดูโซฟาเอ้า
ชอบ
ดูทีวี นี่ไง เก็บแมว
ไม่ได้
ไม่ไม่ใช่ยังไงก็เก็บแมวแล้วก็นั่งดู ทีวี อะไรคะ อุ๊ยอะไรอีกอะมาแล้ว น้องตื่นเหรอ ไปดูน้องกันเร็ว น้องตื่น
ไม่ใช่
เอ้าน้องหาย ไปไหนเนี่ยข้างล่างหรือเปล่า อยู่ข้างล่างแน่เลยนี่ไง เอาพาน้องกลับไปนอนเร็ว พาน้องกลับไปนอนแล้ว เราจะต้องอ่านหนังสือให้น้องฟังหรือเปล่าฟัง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออเอาเอาตุ๊กตาก่อนเขาบอกให้เอาตุ๊กตานะ ใช่ตุ๊กตาโปรดของน้องเอาไม่ใช่ แกะหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่แกะไหม เอา
ตุ๊กตา
ตก เอาแกะไปเอาไม่ใช่อีก ต้องแมวแล้วล่ะ นี่ไงบอกแล้วเห็นไหมน้องชอบแมวเห็นไหม
ใช่
โอเคเอาปิดประตูนะ ไป กลับไปนั่งดู ทีวีต่อนะ เป็นไรอ่ะ โอเค จบแล้วมั้งวันเนี้ย
ใช่
เนาะ จบแล้วล่ะ
ตุ๊
โอเค
ตุ๊ฝับกระโดด
รอต่อ โอเคค่ะ